สวัสดีค่ะ ประดิษฐพงศ์มอเตอร์สาขาเวียงสะค่ะ พบกับฝนนะคะ ที่ปรึกษาการขายสาขาเวียงสะค่ะ ขออนุญาตนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ลูกค้า ล้างมือบ่อยๆนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ทางร้านของเราจำหน่ายรถยามาฮ่าทุกรุ่นทุกขนาดนะคะ อันนี้เป็นรถมีเกียร์นะคะ ที่ขายดีที่สุดของเรานะคะ รถยามาฮ่าฟินค่ะ มีหลากหลายสีให้เลือกค่ะสำหรับรถมีเกียร์นะคะ ก็จะมี WR 155 มี XSR ค่ะ มี Exciter มี R15 ค่ะ automatic นะคะ เราก็มีหลากหลายรุ่นนะคะ เริ่มจาก Grand Filano Hybrid ค่ะ Cubic ค่ะ Fino 125 ค่ะ แล้วก็ Figo ค่ะ ส่วน 155 cc นะคะ ก็มี NMAX ค่ะ แล้วก็ Aerox ค่ะ เป็นรถ 155 cc นะคะ ด้านนี้นะคะ เรามีอะไรตกแต่งสวยงามไว้บริการคุณลูกค้านะคะ มีหมวกค่ะ ให้คุณลูกค้าเลือกได้ตามใจชอบค่ะ ทางร้านมีจุดบริการพักคอยลูกค้านะคะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ จะเป็นศูนย์บริการที่ผ่านมาตรฐานของ Yamaha Pro Care มีช่างผ่านการฝึกอบรม ไว้คอยบริการให้กับคุณลูกค้าค่ะ ทางร้านมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ คอยนั่งให้บริการคุณลูกค้าอยู่ค่ะ ยื่นเอกสารใบเดียวสามารถอนุมัติได้ภายในไม่เกิน 30 นาทีค่ะ แล้วก็มีศูนย์อะไหล่ไว้คอยบริการคุณลูกค้า มาตรฐาน Yamaha ครบวงจรไว้ให้บริการค่ะ สาขาของเราตั้งอยู่ตรงข้ามกับธกส.อำเภอเวียงสะนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อได้ทางเพจประดิษฐพงศ์มอเตอร์สาขาเวียงสะค่ะ หรือว่าจะติดต่อได้ทางเบอร์ร้านนะคะ 077-361-766 หรือว่าเบอร์เซลล์ฝนนะคะ 0818942758 เซลล์ฝนยินดีให้บริการค่ะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สวัสดีค่ะ